เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าที่ผมหายไปนะไม่ใช่อะไรครับผมทำงานนะ work work to earn แล้วนะ ก็จัดการเกี่ยวกับซื้อ พวก ของมา ทำ ห้องนะครับ ทำห้องทำอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะฮะแล้วก็ ทำทำหลายอย่างครับช่วงนี้ก็เลยแบบดูวุ่นๆนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะกลับมาเล่าข่าวแล้วนะผมมีหัวข้อข่าวประมาณ อ่า ถ้าเราดูจากหัวข้อข่าวจะมาสอง <laughs> เจ็ดหัวข้อข่าว อ่าวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมเวลาสองทุ่มนะมาฟังกันนะครับผมในช่องเรานะ Ananmoney นะครับผมก็เป็นช่องที่เล็กๆนะครับผมที่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์สตาร์คาเฟ่นะครับผมได้อะไรจาก NFT นะครับผม มาดูกันได้นะ แน่นอนที่สุดว่าไม่มีของอะไรแจกนะ <laughs> ช่องเราไม่เน้นไม่เน้นของแจกนะครับเราอยากเราอยากให้ความรู้นะฮะจริงๆแล้วคือเอ่อเรายังใหญ่ไม่พอฮะเราใหญ่กว่านี้เราจะไปขอเขาแจกนะครับผมสักประมาณสิบยี่สิบบาทนะฮะ ว่าว่าไปนั่น เอ่อ คุณอัครรัตน์ถามมานะครับผมพี่ป้อมไปเจอเหรียญนี้มาครับฝากพี่ป้อมรีวิวหน่อยครับขอบคุณครับอ่า dreamn นะฮะ dreamn ชื่อเหรียญแม่ง ตรงเดียวกับเหรียญไอ้นี่เลย เหรียญโดเรมอนที่ผมชอกช้ำมาเลยแล้วมาดูกันดีกว่า อืมอ๋ออันนี้คือเหรียญหลับฝันดี แต่มูลมูลฐานของมันมันน้อยไปนะสำหรับผมผมน้อยนะครับผม คล้ายๆเหรียญที่จะเอาออกมาเพื่อที่จะนี่เลย เหรียญสลีปเลย โอ้ develop เดี๋ยวมันมี develop ด้วยเราไปดูใน LinkedIn เราค่อยๆดูไปทีละส่วนนะครับผมผมจะไม่ค่อยเร่งรีบสักเท่าไหร่ dreamn นะครับก็มี ปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างน้อยนะมูลค่าเบ็ดเสร็จถือว่ายังน้อยอยู่นะครับผมมูลค่าตลาดก็ยังน้อยนะฮะ เอ่อสำหรับที่มันเยอะหน่อยอ่ะโปรเจกต์ที่มันดูเยอะหน่อยก็น่าจะประมาณแบบอ่า สามล้านห้าล้านขึ้นนะครับผมแต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยประมาณล้านหนึ่งก็ถือว่าหรูแล้วนะฮะล้านหนึ่งล้านล้านหนึ่งล้านกว่าสองล้านตอนนี้หรูแล้ว เรามาดู CertiK แป๊บนึงนะฮะ CertiK ส่งมาไม่ครบอยู่ดีนะครับผมก็ส่วนอื่นที่ยังไม่ได้ส่งมาให้เขาตรวจสอบนะจริงๆแล้วถ้าตรวจสอบทั้งหมดมันค่อนข้างที่จะเราสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าส่วนไหนที่มันมีผิดพลาดนะครับผมแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ส่งมาให้ตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ ในส่วนเว็บไซต์ของเขานะครับ roadmap ที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ใน Marketing Campaign นะครับ แล้วก็ส่วนที่ Competition Mode นะครับผม Partnership ก็เป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นนะ ก็ phase ที่เห็นนะครับซีซั่นหนึ่งซีซั่นเอ่อเอ่อเฟสสามเฟสสี่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันยังไม่ได้ขนาดที่ว่า work ขนาด work ขนาดนั้นนะฮะโปรเจกต์แนวหลับและได้ตังค์เนี่ยมันจำเป็นต้องมีส่วนเสริมที่เป็น NFT แน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อืม อ่าเป็นคนอินโดนีเซียนะครับผมจาการ์ตา ทำ หลายอย่างมาอยู่ เป็น ซี ที โอ Hala App Startup Beta Studio Manager ดูประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งใช้คำว่าแข็งแกร่งนะครับผม เป็นทั้ง volunteer ด้วยทักษะที่มี หนังสือแนะนำอ่ามี อินโดนีเซียองค์กรที่เข้าร่วมดูเป็นคนที่มีความสามารถครับผมคนหนึ่งเลยซึ่ง ถึงมีความสามารถ แต่พี่แก เหมือนจะไม่ได้ทำส่วนของ dreamn เราอย่าประมาทนะฮะเวลาเขาส่งรูปแบบอย่างนี้มาเนี่ย แล้วบอกทีมมี core team มีเท่านั้นเนี่ยเท่านั้นเนี่ย คือมันมีความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงลึกๆคือตรงที่ว่าเขาดึงคนที่ เอามาใส่เข้าไปอ่ะเอามาใส่ได้นะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่านะเพราะจากที่เราเห็นเนี่ยประสบการณ์ตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ใส่ตรงส่วนที่มันเป็น dreamn เข้าไปนะครับผมนั่นหมายความว่าโอกาสที่ ตัวเหรียญตัวนี้อาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการได้นะครับผมยังไงก็ระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่า คือแม้ปัจจุบันนี้มันยังเป็น coming soon อยู่นะยังไม่ได้เข้าส่วนของอ่า App Store กับ Play Store นะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันนะ ยังค่อนข้างน่ากังวลนะครับ ใช้คำนี้นะค่อนข้างน่ากังวลนะครับแต่ ราคาตอนนี้ก็ถือว่า ศูนย์จุดสอง นี่ถือว่าค่อนข้างแรงใช้ได้แล้วนะ เรามาดูในส่วนของกราฟสักนิดนึงนะฮะช่วงเข้ามาตอนแรกๆก็มีความพุ่งสูงอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ประมาณนี้ ลดต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วก็ ขยับขึ้นมาหน่อยนึง เพิ่มเติมในส่วนของเอ่อ Binance นิดนึงนะครับผมมีคนถือครองอยู่ หนึ่งพันสามร้อย โอ้ค่อนข้างน้อยอันนี้ถือว่าน้อยเลยนะ ระวังระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่า ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยชื่นชอบในส่วนที่เขาแบบแอบอ้างนะครับผมก็คือ หลังที่เราเห็นนะใน LinkedIn ไม่มีการที่เขาบอกตัวเองว่าเขาทำนะครับผม มีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะแอบอ้างนะครับผมแล้วก็ดึงออกมานะฮะ มียี่สิบเก้าวันเองนะครับผมที่ถูกไอ้นี่แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ในการขายโอ้แพงว่ะ short code ซ้ำ ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับผมถ้า อะไรที่มันเป็นความซ้ำซากเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้นะครับผมในส่วนของเนี่ยปรับเปลี่ยนมันปรับเปลี่ยน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม นั่นหมายความว่าคุณซื้อคุณซื้อมาถูกแต่คุณขายไปมันต้อง ต้องต้องนึกตามนะครับผมคือถ้าสมมุติว่า คุณซื้อมา ศูนย์จุดสอง นะครับผม คุณจะขายได้กำไรก็คือมันต้องขึ้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหมายความว่าอาจจะต้องขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณถึงจะได้กำไรนะแต่ถ้ามันลดต่ำมาอีกมันคุณกำไรคุณก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลนะครับผมแล้วก็พยายามบอกเล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็ชัดเจนนะผมค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมที่จะเข้าถึงนะครับผมแล้วก็ตัวโปรเจกต์นั้นก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะรุ่มรุ่มดอนดอนนะฮะไม่ค่อยมีอะไรมากขนาดนั้นก็คือเราเห็นอยากเห็นว่ามันมีอ่าอย่างเงี้ย sleep to earn ได้ตังจริงไหม simple for good เอ่อ new lifestyle นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดมันจะสร้างขึ้นมาได้มันจำเป็นต้องมีตัว NFT แน่นอนกำกับนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่สามารถตรวจสอบได้คือเอาง่ายๆคุณโหลดแอปมาเพียงเดียวแล้วคุณ ลงทะเบียนเพื่อจะมีโอกาสได้รับตังค์กลับมาเพราะว่าเขาได้ Data ของคุณนะครับนั่นคือข้อคิด สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนนะฮะแต่ มันจะไม่ได้สร้างมูลค่าให้กับตัว dreamn แน่นอนนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมซ้ำอีกครั้งนะระมัดระวังในการเข้าถึงนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง Luna นะฮะ สองจุดศูนย์ หลายคนก็มามีมีหลายมีหลายฝ่ายพูดแล้วนะ The Standard พูดไปแล้วนะฮะไอเรนอก็พูดไปแล้วนะครับผม เท่าแก่ใหม่ก็พูดไปแล้วนะฮะเราก็ไม่ได้เราไม่ได้พูดในลักษณะของการที่นี่นะครับผมเราจะพูดในลักษณะของ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะที่หลายคนพบเจอนะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะก็คือตรงส่วนนี้ครับ หลายคนบอกอ่านใน Twitter ใครก็อ่านได้ใช่ครับในเราก็อ่านใครก็อ่านได้มึงก็มาอ่านด้วยสิไอ้บ้า เอ่อดูคอนนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดมันมีโปรเจกต์ที่มันทำ Mirror Protocol นะฮะซึ่งผมได้บอกแล้วนะว่าเอ่อถอยหนีไปก่อนนะบางอย่างอันตรายนะฮะ เราต้องแยกให้ออกนะครับคนเก่งน่ะ มันมีเยอะนะฮะ แล้วก็แต่คนเก่งที่ไม่โกงเนี่ยมันไม่ได้เยอะอย่างที่เราต้องการนะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดหลายๆหลายๆโปรเจกต์นะครับผมที่ โดคอนทำออกมานะผมแล้วช่วงเวลานี้ที่เขาน่าจะมีโอกาสติดคุกนะครับผมค่อนข้างที่จะเต็มสูบแล้วล่ะนะผมก็ค่อนข้างที่จะคิดว่า ไม่น่าไม่น่าจะไม่ติดคุกแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเข้าซังเตอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนของ Luna สองนะครับก็คือ อ่าการที่ เนื้ออันเดิมอ่ะที่มันเน่าไปแล้วเนี่ยมันพยายามสร้าง อาหารอันใหม่ขึ้นมาให้คุณนะครับผมซึ่งอาหารจากเนื้อเน่าเนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่น่าอภิรมย์เพียงพอในการกินเข้าไปนะครับผมยังไงก็ตามผมฝากไว้นะครับผมคือ อันนี้ผมยังไม่ได้เจาะลึกให้คุณนะครับผมแต่เดี๋ยวจะทำคลิปเจาะลึกต่างหากออกมาให้ฟังนะฮะ ผมย้ำเสมอนะครับผมว่า คือทุกความเสี่ยงอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับให้ได้อยู่แล้วนะครับผมนะถ้าคุณอยากจะเข้าไปนะแล้วก็จะ bet มันนะครับผมหรือเดิมพันกับมันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องย้ำเตือนให้เสมอนะครับผมก็คือ คุณอย่าได้เอาเงินที่คุณต้องใช้ในชีวิตประจำวันของคุณไป bet มันไปเดิมพันกับมันอย่ากู้เงินลงมาเดินมาเดิมพันกับมันเพราะสิ่งพวกนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอย่างชัดเจนนะว่า ตัว Terra Lab นะผมน่าจะโดน โดน เข้าคุกแน่นอนนะครับผมส่วนของโดคอนก็น่าจะโดนนะฮะซึ่ง คือต่อให้เขาเอา เอาเหรียญนะครับผมใส่เข้าไปในตัว hardware wallet นะครับหรือก็ตามนะสุดท้ายมันก็จะมีการเชื่อมโยงไปถึงนะครับผมแล้วก็พอ เอาเคลื่อนย้ายออกมานะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะก็จะมีการตรวจสอบได้แน่นอนนะครับผมสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับในส่วนของ ทางเกาหลีเหนือนะฮะที่แฮ็กตัว โรนินไปนะฮะ แต่ สุดท้ายอ่ะคนที่ตอนที่ซวยก็คือตัวเราเองนะครับผมคือคนที่หลงเข้าไปในเชื่อเชื่อมั่นมากจนเกินไปนะ อย่าไปกินอาหารที่มัน ทำจากวัตถุดิบที่บูดนะครับผมมันไม่ค่อย work หรอกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ